ลองนึกถึงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากๆในโลกดูสิคะหนึ่งในนั้นที่หลายคนนึกถึงก็คงเป็นธรรมจักรนะคะ วงล้อที่ดูเหมือนจะเรียบง่าย แต่เอ่อจริงๆแล้วกลับเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติทางจิตวิญญาณครั้งใหญ่เลยทีเดียว คือคำว่าธรรมจักรเนี่ยมันมีความหมายซ้อนกันอยู่นะคะ อย่างแรกเลยก็คือชื่อเรียกเหตุการณ์แสดงธรรมครั้งแรกของพระพุทธเจ้า หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร แล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็คือตัวสัญลักษณ์รูปวงล้อเองเลยที่ใช้แทนหลักธรรมคำสอนนั้นๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะ ว่าวงล้อนี้มันมีความหมายยังไง แล้วการหมุนวงล้อที่ว่าเนี่ยมันมาเกี่ยวกับชีวิตเราๆทุกวันนี้ได้ยังไงบ้าง ถ้าเราลองมาถอดรหัสตัวสัญลักษณ์ธรรมจักรดูนะคะ จะเห็นเลยว่ามีองค์ประกอบหลักๆ อยู่ สาม ส่วน ซึ่งมันสะท้อนหัวใจของการปฏิบัติในพุทธศาสนาเลย ก็คือศีล สมาธิ ปัญญาค่ะ เริ่มจากตรงกลางเลยจุดศูนย์กลางหรือดุมล้อ อันนี้เปรียบเหมือนศีลค่ะ เป็นเหมือนพื้นฐานความประพฤติที่ดีงาม เป็นแกนกลางที่ต้องมั่นคงมากๆ
ครับ ถ้าดุมไม่แข็งแรงล้อก็หมุนไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ชีวิตที่แบบว่าขาดศีลเนี่ย การจะพัฒนาด้านอื่นๆ มันก็ยาก
ใช่เลยค่ะ แล้วส่วนที่เชื่อมจากดุมไปหาขอบล้อ ก็คือซี่ล้อ พวกนี้จะแทนปัญญาค่ะ คือความรู้แจ้งเห็นจริง ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันก็จะมีแปดซี่ใช่ไหมคะ
ครับ ก็คือหมายถึงอริยมรรคมีองค์แปดทำหน้าที่เหมือนกับคมมีดที่คอยตัดกิเลส ตัดความไม่รู้ออกไป
แล้วขอบนอกสุดล่ะคะ หรือกงล้อ
อ่ากงล้อก็คือสมาธิครับ เป็นความตั้งมั่นของจิตใจ ที่จะคอยควบคุม ประคองปัญญาให้มันเคลื่อนไปอย่างมั่นคง มีกำลังไม่แกว่งไปมา สรุปง่ายๆเลยก็คือ วงล้ออันเดียวเนี่ย รวมหลักไตรสิกขา ศีลสมาธิปัญญาไว้ครบเลยครับ
ครบเลยในอันเดียว แล้วคำว่าปวัตนะ หรือการหมุนในชื่อพระสูตรล่ะคะ
ครับคำนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือมันลึกซึ้งกว่าแค่การหมุนทางกายภาพนะฮะ มันชี้ให้เห็นว่าธรรมะเนี่ย ไม่ใช่แค่ทฤษฎีที่แบบท่องจำกันเฉยๆ แต่เป็นสิ่งที่ต้องเอาไปปฏิบัติให้เกิดผลจริง ๆ ครับ มันคือความเคลื่อนไหว ความก้าวหน้าทางจิตใจ
อ๋อ เหมือนก้าวไปข้างหน้า
ใช่ครับ แล้วพลังของการหมุนเนี่ยยังเปรียบเหมือนการขับเคลื่อนที่ไปบดขยี้อุปสรรคในใจเรา คือพวกกิเลสต่างๆ แล้วถ้ามองในเชิงประวัติศาสตร์คำนี้ยิ่งสำคัญเลยนะครับ เพราะมันสื่อถึงการปฏิวัติความเชื่อเดิมๆในสังคมอินเดียยุคนั้นเลย
ปฏิวัติยังไงคะ
ก็คือเป็นการประกาศอิสรภาพทางจิตวิญญาณนะครับ ว่าคนเราเนี่ยพ้นทุกข์ได้ด้วยปัญญา ด้วยการกระทำของตัวเอง ไม่ต้องไปพึ่งพิงการบูชายัญ หรือการทรมานตนเองอย่างที่เคยเชื่อเชื่อกันมา